ก็ <coughs> เรื่องนี้ก็เป็นนโยบายการทดแทนประชากรตามบทพลิกกลับของทฤษฎีแห่งการตอบโต้หลายทางของ Kingsley Davis นะครับ ก็คือ <coughs> สืบเนื่องมาจากที่เราก็รู้ ปัญหาประชากรตอนนี้ของเราก็คือ เกิดน้อยลงประชากรจะลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เราจะตอบโต้อย่างไรนะครับ เมื่อปี 1963 เนี่ย Kingsley Davis ซึ่งเป็นนัก ทฤษฎีเนี่ยได้พูดไว้ชัดเจน เนื่องจากว่า เขาตอนนั้นประชากรล้นประเทศตอบโต้เนี่ย Kingsley Davis บอกว่ามันไม่ได้ตอบโต้เรื่องเดียว มันไม่ได้ตอบโต้เป็นทางเดียว ไม่ได้ลดการ เกิดลงอย่างเดียว แต่มันในอังกฤษเนี่ยก็มีการทั้งลดการเกิดทั้งแต่งงานช้าขึ้นนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ของการ ไม่แต่งงานก็เยอะขึ้น แล้วก็ที่ไอร์แลนด์เองก็ แต่งงานช้าแล้วก็มีการย้ายถิ่นออกนะครับก็ถือว่าการย้ายถิ่นออกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะลด สิ่งเหล่านี้นะฮะความกดดันทางด้านประชากร ทางด้านของ ญี่ปุ่นก็ใช้วิธี ลด ทำ abortion มากขึ้นนะครับ เป็นต้นหรือว่า ก็เป็นนโยบายที่อย่างฟิลิปปินส์ก็เลยมีลูกกันไปเรื่อยๆ ไม่ลดนะ แต่ว่าใช้การส่งออกแรงงานไปทำประเทศต่างๆครับหรือว่าในช่วงแรกๆที่เราก็พบว่าภาคอีสานเรา ยังเข้าถึงการ วางแผนครอบครัวไม่ได้เนี่ย ก็ใช้วิธี ส่งคนออกย้ายถิ่นมากรุงเทพกันอย่างนี้เป็นต้น ก็คือการย้ายถิ่นกับภาวะเจริญพันธุ์เนี่ยมันเป็นกลไกทางประชากรที่อยู่ร่วมกันมาโดยตลอด วันนี้ผมก็เลยอยากจะให้คุยกันว่าการตอบโต้เนี่ยเราก็ต้องใช้ทั้งการเกิดที่ลดลง หรือว่าสร้าง ecosystem ให้เอื้อต่อการมีลูกเนี่ยให้มากขึ้นในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะดึงดูดประชากรย้ายถิ่นเข้ามาในประเทศเป็นการทดแทนได้ด้วยทั้งสองอย่างสามารถทำไปได้พร้อมๆกันนะครับ ซึ่ง มันจะ เกื้อกูลกันด้วยนะครับในโดยสองนโยบายนี้ มันจะช่วยการป้องกันการสูญสลายของคนไทย ถ้าเราใช้ คือใช้คำว่า perish เนี่ย perish นี่คือมันจะสูญสลายไม่ใช่สูญพันธุ์เพราะว่าคนไทยเรามีหลายพันนะครับมันไม่แน่นอนว่าเป็นพันพันเป็นยังไง แต่ว่าการสูญสลายของประชากร native เนี่ยมันเป็นไปได้ เพราะฉะนั้น ก็ต้อง รณรงค์เรื่องการเกิดอยู่ต่อเนื่องอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันก็ต้อง ดูแลการนำคนเข้ามาอย่างมีแบบแผนเพื่อให้เกิดพหุวัฒนธรรม สังคมพหุวัฒนธรรมที่มีแบบแผนที่สมดุลนะครับ ตารางที่หน้าต่อไปได้แล้ว ก็ ดาวน์โหลดโปรแกรม Spectrum นะครับ ของ Demographic Projection Demproach ครับเราก็จะเพื่อจะมาสร้าง dialog การทำทางนโยบายกันนะครับ อันนี้ก็สหประชาชาติใช้โครงการนี้สำหรับ Population and Development Policy ในประเทศต่างๆ มามากมายนะครับ ก็ลองทำดู ก็ผมก็ทราบมี 4 scenario scenario ที่ 1 ก็คือถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ จากประชากรเราใช้ de facto ประชากร 70 ล้าน คือตอนนี้ เวลาเราพูดถึงประชากรเนี่ยเราจะต้องพูดประชากร de facto มากกว่าที่จะบอกว่า เป็นเฉพาะคนในชาตินะครับ เพราะว่า เป็น เทรนด์ใหม่ของ UN ที่ถือว่าทุกคนและ SDG ไม่ว่าจะเป็น migrant หรือคน native เนี่ยก็ต้องถูกนับเท่าด้วยกันนะครับ เราจึงต้องใช้ de facto ที่ประเทศญี่ปุ่นเวลาเขารายงานว่ามีประชากรเท่าไหร่ตอนนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะเอา นักท่องเที่ยวนับรวมด้วยถ้าอยู่เกิน 3 เดือนขึ้นไปครับ เพราะฉะนั้นเราจาก 70 ล้านคนเนี่ย TFR 1.08 ล่าสุดนะครับ จากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ เราก็จะลดลงมาเหลือ 32 ล้านคน ซึ่งอันนี้ก็จะ คือครึ่งหนึ่งนะครับ จะตรงกับที่ UN หรือว่าที่ ดรโวเซตของ Lancet แล้วก็อาจารย์เกื้อวงศิลป์นะครับ ก็ทำ projection เช่นเดียวกัน บอกว่าลดลงมาครึ่งหนึ่งอาจารย์เกื้อบอกว่า แต่ไม่ใช่ 75 ปีนะ ที่จะแค่ 60 ปี ไม่ต้องถึงคศสิ้นศตวรรษที่ 21 นี้ แต่ว่า แค่ 60 ปีก็จะเหลือแค่ 32 ล้านแล้วนะครับ นี่ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับ อันที่สองทางขวามือก็เป็น scenario ที่ว่าเป็น massive immigration policy scenario นี้คือหมายความว่าถ้ามี policy ที่นำประชากรเข้าใน massive คำว่า massive เนี่ยเคยใช้ตั้งแต่สมัยของ ออสเตรเลียที่หลังจากสงครามโลกที่สอง ก็เริ่มต้องการเอานำคนเข้ามานะครับ หลังจากสงครามโลก สิ้นสุดเนี่ยก็ มีนโยบายนี้จาก 7 ล้านปัจจุบันก็ 27 ล้านแล้ว ก็ใช้นโยบาย Massive Immigration Policy ทาง UN ก็ recommend ชื่อนี้นะครับ Massive Immigration ใช้คำนี้นะครับ ดรปีเตอร์แมคโดนัลล์นะครับ ซึ่งเป็น President ของ IUSSP International Union for Scientific Study Population เนี่ยก็ใช้คำว่า Massive Immigration Policy แล้วก็คาดว่าประเทศไทยน่าจะต้องเอาเข้าถึงปีละ 450,000นะครับ ถึงจะพอเพียงที่จะ มีประชากรประมาณปัจจุบันหรือน้อยกว่าปัจจุบันบ้าง นอกจากนั้น เยอรมันตอนนี้เลยนะครับ ก็ใช้คำว่า Massive Immigration Reform ปีนี้เริ่มต้นที่จะดึงคนเข้ามาเหมือนกัน ก็ถ้าเผื่อเราใช้หลักที่ว่า200,000 คนต่อปีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโดยประมาณเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีประชากรได้ 45 ล้านคนครับ นี่ scenario ที่ 3 ทางซ้ายมือนี่ก็คือ National Agenda คือวาระแห่งชาติที่ประกาศกันไว้ แต่ว่าประกาศไว้แล้วก็ทำมีกิจกรรมบ้างบางอย่าง แต่ว่าไม่ได้ตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่าแล้วจะเอาเป้าคืออะไรนะครับ ก็ถ้าเผื่อผมจะตั้งว่า จาก 1.08 นะครับ TFR 1.08 เนี่ยเราสิ้นสุด ศตวรรษที่ 21 เนี่ย เราอยากจะนำให้ดึงขึ้นมาให้ขึ้นไปถึง 2.1 อย่างเดิม หรือใกล้ชิด 2.1 มากที่สุดก็คือต้องการทดแทนให้ได้ ใช้เวลา 75 ปี พัฒนา ecosystem ให้มันเอื้อต่อการมีลูกนะครับ อย่างอเมริกาเขาก็ 1.8 เขาก็ยังเอื้อที่จะพอมีลูกได้ ก็ยังดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีเวลาถึง 75 ปี ถ้าตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องกลับไป มี replacement ให้ได้ ใน ศตวรรษนี้ เราก็สามารถจะตั้งเป้านี้ได้นะครับ ถ้าเผื่อเราทำอันนี้ได้เนี่ยก็แปลว่าการันตีว่าประชากรจะไม่ หายไปนะครับ เพราะว่าทุกๆ 70 ปีมันจะหายไปครึ่งหนึ่งถ้าเผื่อเราไม่สามารถที่จะตั้งเป้าทดแทนไว้ได้ ส่วนอันที่สามอันสุดท้ายนี่ก็คือว่าถ้าเผื่อเราทำทั้งสองอย่างเหมือนกับ multiphasic response policy นะครับ ก็คืออย่างที่ Kingsley Davis พูดว่ามันก็ต้องทำไปด้วยกันนะครับ ทั้ง เอานำประชากรเข้ามาด้วย immigration เข้ามา แล้วก็มีทั้ง agenda ด้าน การเกิด เราก็จะได้ 62 ล้านคน 62 ล้านคนในสิ้นสุดอัน ศตวรรษนี้นะครับ ซึ่งก็จะ น่าจะเป็น optimum population อันหนึ่ง ทั้ง 4 scenario นี้ก็ไปเพื่อที่จะ ช่วยกันคิดเป็น policy dialogue ว่าเรา จะเห็นอย่างไรนะครับว่าเราจะทำยังไงบ้าง แต่ถ้าเผื่อเราดำเนินการเนี่ย massive immigration เนี่ยถ้าเผื่อเราจะดำเนินการเราก็ต้องทำอย่าง ถูกต้องนะครับ ซึ่ง เพื่อไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับการ conflict ระหว่างประชากรใหม่ประชากรเก่า เราก็ใช้วิธีที่เรียกว่าหน้าต่อไปนะครับ ก็เป็นการ massive immigration policy นี้จะต้องทำเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและก็กระจายอำนาจนะครับ โดยใช้หลักการของ ส่วนท้องถิ่น ส่วนภูมิภาค รัฐสภา แล้วก็ คณะรัฐมนตรีนะครับ มองภาพรวมไม่ใช่มองแต่เพียงเศรษฐกิจ หรืออุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งอย่างเดียว แต่ว่าควรจะมองภาพรวม ให้เกิดประชากรที่ มองได้หลายหลายหลายมุมนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เพื่อลดความไม่เท่าเทียมกันนะครับ ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำต้องมีเป้าว่าคือความสุขของคนทั้งหมดในที่สุดนะครับ เราก็ต้องมา design way นะครับ ว่า เขาเข้ามาจะมี วีซ่าช่วงสั้นวีซ่าช่วงยาว permanent resident หรือว่า long term resident หรือว่าจะขอสัญชาติ มันเป็น pathway นะครับที่เหมาะสม ซึ่งเราจะต้องคิดร่วมกัน อย่างกรณีที่ต้องการที่จะให้ต่างชาติมาซื้อที่ดิน มาเช่าที่ดิน 99 ปี หรือว่ามาซื้อที่ดินเนี่ย โดยที่เขายังไม่เป็นคนไทยเนี่ย อันไหนควรจะมาก่อนให้เขาเป็นคนไทยก่อน เราสามารถที่จะคัดกรองดูแลให้ดีที่สุด เหมาะสมที่สุดแล้ว หลังจากที่เขาเป็นคนไทยแล้ว integrate เรากับเราเรียบร้อยแล้ว ก็มีการซื้อที่ดิน แต่ถ้าเราให้เขามาเข้ามาซื้อที่ดินเช่าที่ดินได้เลย โดยที่เขาเป็นใครก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้เราไม่สามารถจะ integrate อะไรกับเขาได้นะครับเขาก็มาซื้อที่ดินอย่างเดียวเนี่ย อันไหนมันอันตรายกว่ากันเนี่ย pathway อันนี้เราต้องดีไซน์แล้วก็มาช่วยกันนะครับ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายอันต่อไปครับ กลุ่ม ตัวอย่างเช่นว่าพวกที่มีทักษะสูง ตอนนี้แม้แต่ทรัมป์เองนะครับ ก็ ให้นักศึกษาตอนนี้บอกว่าถ้าจบแล้วเนี่ยนักศึกษาที่ไปเรียน ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่อเมริกา ก็สามารถที่จะขอกรีนคาร์ดได้เลยครับ อันนี้ก็เป็น แนวใหม่ที่ทรัมป์เผยออกมาแล้วนะครับ กลุ่มนักลงทุนก็ดีนะครับ กลุ่มนักวิจัยนวัตกรรมเราต้องการมากที่สุด กลุ่มผู้ประกอบการ เราไม่ได้ต้องการแค่เป็นพวกบริษัทข้ามชาติอย่างเดียว แต่เราอยากได้ทั้งผู้ประกอบการขนาดเล็ก ที่มาทำงานขนาดเล็กร่วมกันกับคนไทยก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องมีนายจ้างก็เป็นแนวใหม่นะครับ หลายประเทศเริ่มใช้ไม่จำเป็นต้อง มาเป็น long term resident โดยที่มีนายจ้าง เป็นตัวเป็นตนนะครับ สามารถเข้ามาแล้วมาหางานทำหรือว่ามาสร้างงานได้เองได้ด้วย เป็น digital nomad ก็ได้ด้วยนะครับ แต่กลุ่มสุดท้ายเนี่ยครับที่สำคัญก็คือกลุ่มผู้นำทางจิตวิทยาและสังคม ดึงดูดนักสิ่งแวดล้อมนะครับ นักพัฒนาสังคม องค์กรสังคมที่ไม่แสวงหากำไร องค์กรที่มุ่ง เน้นเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำผู้นำทางจิตวิญญาณ ทางเศรษฐกิจพอเพียง ผู้นำผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะวัฒนธรรมมนุษยศาสตร์เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ศิลปินนักกีฬาผู้ฝึกสอน อันนี้จะเป็น social capital ที่อาจารย์สุวิทย์พูดเมื่อเช้านะครับ นอกจาก <coughs> ซึ่งจะมาช่วยไม่ใช่bonding อย่างเดียว แต่จะช่วย bridging ด้วย นะครับ สิ่งเหล่านี้ มีความสำคัญพอๆกันกับ <coughs> ทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะมอง <coughs> ภาพหรือว่าดีไซน์นะครับ <coughs> คนที่เราจะเข้ามาเป็นคนไทยแล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ยให้มันเหมาะสมนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะต้องทำแต่เนิ่นๆ <coughs> ก็ เพียงแค่นี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องใหญ่ตอนนี้ที่ประชากรของ หน้าสุดท้ายก็ได้ครับ <coughs> ครับ ที่เราจะต้องคิดกันนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประชากรที่เราลดลงในระยะยาวในเรื่องนี้ก็ฝากให้ ทุกคนนะครับที่ในที่ประชุมเนี่ยช่วยกันคิดนะครับ4 scenario นี้ ในระดับนี้แล้วก็ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ